ราศีกรกฎสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยของลักษณะแรกนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่กางร่ม ไพ่กางร่มนี่หมายถึงว่า ตัวเขาเองนะลักษณะที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสนะในเรื่องของความระมัดระวังตัวนะเยอะนะ เป็นคนในเรื่องของการ จะทำอะไรก็ตามนะมีการรอบคอบ มีการระวังเรื่องต่างๆนะในการใช้ชีวิตในการที่จะคิดจะทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้ค่อนข้างจะวางแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่เอาไว้เยอะมากนะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเอ่อในเรื่องของความผิดพลาดในการดำเนินชีวิตในการทำงานในการทำอะไรก็ตาม เรียกได้ว่าบางทีก็เหมือนแบบเป็นคน panic ตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเจอหลายๆเรื่องนะหลายๆแบบรูปแบบในชีวิตมาเยอะมาเขานิสัยเลยอาจจะคิดเยอะสักเล็กน้อยนะในเรื่องการกระทำต่างๆในเรื่องของการแต่งตัวของเขามีความแบบแต่งตัวแบบ มีความสุภาพมีความเรียบร้อยนะมีความเป็นระบบระเบียบนะแต่งตัวค่อนข้างจะดูดีเพื่อที่จะให้คนอื่นมองเขาว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แต่งตัวที่แบบเออเนี๊ยบนะเรียบร้อยนะดูสุภาพเป็นเอ่อดูแบบมีภูมิฐานเออมีฐานะอะไรแบบเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ คิดเยอะนะในในรูปแบบที่ว่าเออใครจะมองเขาแบบไหนใครจะมองเขาอย่างไรนะเขาก็เลยมีการแต่งตัวในค่อนข้างจะดูดีนะครับมาดูซิในเรื่องของทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นในเรื่องของไพ่ส่องนะ <chuckles> อาในเรื่องของตัวเขาเองไม่ใช่เป็นคนแบบสายส่องหาคนอื่นนะคือความคิดของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจนะเออใส่ใจในเรื่องของความรักใส่ใจในเรื่องของผู้คนนะครับอ่าเวลาใครที่พยายามจะอ่าหรือเขาพยายามที่จะเข้าหาใครเนี่ยเขาก็มักจะต้องศึกษาก่อนว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรพยายามจะดูในเอ่อเรื่องของบุคคลพยายามจะดูเรื่องของนิสัยพยายามที่จะเอาใจคนคนนั้นนะและก็ถือว่ามีทัศนคติที่ดีนะที่พยายามที่จะสร้างความสุขอ่าทั้งตัวเขาเองแล้วก็อ่าตัวคนที่เขาคุยด้วยนะครับ มาดูซิว่าแล้วลักษณะที่หนึ่งนะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับเขาเป็นคน extrovert นะครับเอ่อในเรื่องความ extrovert ของเขาเนี่ยเขาก็เข้ากับทุกคนได้นะแต่อ่าถ้าถามถึงภายในเนี่ยเขาก็มีความระวังตัวเพราะว่าเหมือนเจอคนมาหลากหลายรูปแบบก็ค่อนข้างจะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนั่นแหละแต่ก็เลือกที่จะหาความสุขให้กับตัวเองอะมากเสียกว่านะครับอะมาดูซิแล้วเขาคนนี้นะครับอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขามีโอกาสอายุเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับอืมดูซิว่าถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้นะดูซิ ไพ่ขึ้น Judgment นะครับอยู่ที่ตัวเธอนะ <chuckles> อยู่ที่ตัวคุณนะจริงๆเขาเองเนี่ยไม่แทบไม่ต้องการอะไรจากความรักเลยนะเออจริงๆแล้วคุณแทบไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรตัวคุณเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยคิดมาดีแล้วด้วยซ้ำไปว่าเอ่อเขาชอบคุณ <chuckles> เขาก็ค่อนข้างจะศึกษาคุณมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตพฤติกรรมคุณมาสักพักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันในการที่เขาจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยคุณเองก็เพียงแค่ ทำตนเนี่ยเข้าหาตัวเขาก็พอเออเข้าหาเขาแล้วก็พยายามอ่าคุยกับเขาพยายามปฏิสัมพันธ์เขาเยอะๆนะพยายามอย่าหนีห่างอย่าที่จะไม่คุยอย่าที่จะเอ่อไม่ปฏิสัมพันธ์กับเขาพยายามจะให้ใจเขาถ้าหากรู้ว่าเออเขาเข้าหาเขาอยากจะได้คำตอบบางอย่างก็ให้คำตอบเขาไปทำตัวเองเนี่ยเป็นปกติได้เลยนะครับเขาก็ชอบตัวคุณอยู่แล้วนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่ขึ้นมานะเป็นเรื่องของการอ่าทุกข์ได้รับ ให้กำลังใจเออคุณพยายามเข้าหาเขาให้กำลังใจเขาเยอะๆแล้วเขาก็จะรู้สึกเฮ้ยอบอุ่นมีความสุขกับคนที่ให้กำลังใจเขาด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะแรกนะครับจะมาดูลักษณะที่สองกันต่อ มาดูลักษณะที่สองนะครับนิสัยของคนลักษณะที่สองนี่เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่อ้วกนะครับเขาไม่ใช่เป็นคนชอบอ้วกนะ <laughs> คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยนะเออเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความปกปิดเออไม่ชอบอะไรที่มันถูกปกปิดด้วยนะเออเป็นคนที่เซอร์ๆอะง่ายๆใช้ใช้ชีวิตง่ายๆไม่คิดอะไรเยอะกับการใช้ชีวิตมากนักนะยิ่งถ้าสังเกตการแต่งตัวของของลักษณะที่สองเนี่ยคือสบายๆชิลๆเลยนะเอ่อบางคนอาจจะมองเห็นว่าเขาใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดสบายๆแกใส่รองเท้าแตะด้วยซ้ำไปนะคือเป็นคนแบบง่ายๆแบบนั้นเลยนะก็ไม่แต่ไม่ใช่ง่ายๆจนแบบดูเอ่อร่างกายสกปรกนะเออแต่เขาก็ดูสะอาดนะดูเรียบร้อยแต่เขาแค่ไม่อยากจะคิดอะไรมากกับเอ่อการแต่งตัวกับการอะไรมากนักนะเขาไปเน้นในเรื่องของความรู้สึกคนมากกว่าเออเป็นคนเปิดเผยมีอะไรก็พูดกันตรงๆดีกว่ามีอะไรก็อ่า พูดกันได้คุยกันได้นะปรึกษากันได้เป็นคนง่ายๆสบายๆชิลๆนะ <laughs> อะต่อมามาดูซิว่าทัศนคติของลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เครื่องบินนะอ่าในเรื่องของความคิดทัศนคติเนี่ยค่อนข้างดีนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องเครื่องบินเนี่ยหมายถึงเขาเป็นคนที่ยอมรับนะกับทุกอย่างที่อ่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยก็ยอมรับถึงตัวตนนะยอมรับถึงความเป็นอยู่อะไรก็ตามถ้าตัวของคนลักษณะที่สองเนี่ยเขาหากชอบใครสักคนเนี่ยก็ไม่ซีเรียสเลยนะว่าต้องเป็นแบบไหนจะอ้วนจะผอมจะหน้าตาอย่างไร ใช้ใจมากกว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วดีเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทำให้คนที่เขาชอบเนี่ยเต็มที่ทุกอย่างเลยนะเออพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะให้ทุกอย่างโดยที่ไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหนอย่างไรเพียงแค่รู้สึกดีก็เพียงพอนะอ่ะต่อมามาดูซิว่าแล้วคนคนนี้เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะอืมเป็นคนที่เข้ากับทุกคนพยายามที่จะให้ให้ความสุขคนรอบข้างด้วยซ้ำไปนะครับมาดูซิแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่า เป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรที่จะครองใจคนนี้ได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสามดาบนะ อืม คือในเรื่องของความเป็นตัวเขาเนี่ย ยิ่งถ้าหากคุณเข้าหาเขาถูกจุดนะ อา ถ้าในส่วนที่คุณอยากจะครองใจคนคนเนี้ย ก็เหมือนต้องเอาใจนะ เขาเป็นคนชอบที่ชอบเอาใจนะ เออ เอาใจใส่ พอถามหาพูดถึงนะครับ แล้วคอยมีของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้ คอยเยียวยารักษาใจนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็พยายามที่จะ เออ เป็นยังไงบ้าง ถามไถ่เรื่องของการทำงาน ถามไถ่เรื่องชีวิต ทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะ ตัวเขารู้สึกแบบ เออ เขาก็อยากได้ให้คนที่เขาชอบเนี่ย มีคนที่จะมาถามไถ่ มาดูแลหัวใจเนี่ย ยิ่งถ้าคุณทำได้ก็ยิ่งดีมาก ๆ และทำให้ครองใจเขาได้ไวไม่ขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะที่สามกันต่อจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะที่สามนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร นิสัยไพ่ขึ้นเป็นคุณยายให้เงินนะครับ แหม สายเปย์หรือเปล่านะครับ อา คือคุณยายให้เงินเนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของความเป็นตัวตนของเขาเนี่ย เขาเป็นคนแบบชอบให้ อ่า ชอบช่วยเหลือนะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ เออ เวลาจะเหมือนแบบเจอใครนะครับ เวลาที่จะรู้จักใครเนี่ยนะ ถ้ายิ่งเป็นเพื่อนฝูงของคนลักษณะที่สามเนี่ย คือเขาให้ใจไปก่อนเลยนะครับ เท ไม่ว่าใครจะดีหรือร้ายหรือไม่ดียังไง ไม่รู้จักยังไงเนี่ย เขาก็มักที่จะไม่คิดเยอะนะ ไม่คิดที่จะ เอ่อ คิดลบกับใครก่อน แต่จะคิดบวกกับผู้อื่นก่อนนะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นคนใจใหญ่นะ เป็นใจกว้างขวางนะ เออ ถ้าหากใครมาขอยืมเงินเขาเนี่ยอาจจะให้นะ เออ เป็นคนจิตใจดีมากๆเหมือนกันนะครับ เอาดูซิในเรื่องของทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นผูกขานะ เออ ในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรักของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในความรักสูงมากนะ ยิ่งถ้าหากเขาได้รักใคร เขาได้รู้สึกดีกับใครเนี่ย ก็พร้อมที่จะเห็นไหมไพ่ขึ้นผูกขา ก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจว่า อ่า คนที่เขาคุยด้วย คนที่เขารักนี่จะเป็นยังไง พร้อมนะเต็มที่ แล้วก็เชื่อมั่นว่า เอ่อ คนที่อยู่ตรงหน้าของเขาเนี่ยจะไปทำให้เขาเนี่ยมีความสุข จะไปทำให้ความรักของเขายืดยาวไปได้นะ เขาไม่ได้คิดลบอะไรเยอะอะ อืม เพียงแค่ว่าอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งมาให้ใจนะ มาให้ใครสักคนหนึ่งอะมาให้ความรักนะครับ มาดูซิในเรื่องของลักษณะที่สามเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าลักษณะที่สามเนี่ยเป็นคน extrovert นะ เข้ากันได้ทุกๆคน แล้วก็พร้อมให้ความสุขด้วยนะ อา แล้วอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสอายุมากกว่านะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ อืม เป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณอยากจะครองใจนะ คนลักษณะที่สามคนนี้จะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นหนึ่งไม้นะครับ ชีวิตนี้สั้นจะตายนะ รีบหน่อย <laughs> คือเขาก็จริงๆอ่ะ คนคนนี้จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องการอะไรจากความรักเยอะนะ คือแค่เพียงแค่อยากได้คนจริงใจนั่นแหละ แล้วก็อยากที่จะพิสูจน์ความรักในปัจจุบันนั่นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณได้พบเจอคนคนนี้จริงๆแล้ว คุณก็จริงใจกับเขานะครับ แล้วก็เมื่อคุณหากรู้สึกดีกับเขา ก็เต็มที่ลุยต่ออย่าลังเลนะครับ เขา คนคนนี้คือเวลาเจอใครเขาทำดีให้ก่อนอยู่แล้วกับคนที่เขารักแต่แล้วเนี่ยคุณเองเพียงแค่ว่าตอบสนองจากสิ่งที่เขาให้นะครับตอบสนองจากความรู้สึกที่เขามีให้เนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ในลักษณะที่สามเนี่ยมันไปได้ไวมากๆเหมือนกันเพราะว่าใจเขามาก่อนแล้วมากกว่าอ่า สิ่งที่เป็นในเรื่องการที่ต้องมานั่งดูใจมันต้องมานั่งเรียนรู้เขาใจมาก่อนแล้วถ้าคุณใจไปต่อมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปได้เร็วขึ้นยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับจบทั้งสามลักษณะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่นะครับดูซิว่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสำหรับสถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอบอุ่นหัวใจนะครับมีโอกาสพบพบเจอคนนี้นะครับจากคำแนะนำนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะ คอยชักจูงนะมาพบเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาสถานที่ที่สองนะครับไพ่ขึ้นกำจัดแมลง <laughs> ไม่ได้เจอไม่ได้เจอสถานที่ที่มีแมลงนะเออมีโอกาสเจอคนนี้ในสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็เอ่อได้มีโอกาสทำงานหรือมีการกำจัดปัญหาร่วมกันหรือว่ามันเป็นรูปแบบที่เหมือนในสถานที่ทำงานของคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างแล้วคนคนนี้มาช่วยเหลือคุณหรือต้อง กระจัดปัญหากระจัดปัญหาไปร่วมกันนะครับต่อมาสถานที่สามนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของรับจ้างนะมีโอกาสเจอคนคนนี้นะมันจะเป็นในเรื่องของรูปแบบอ่า เพื่อนนะเออเป็นรูปแบบเพื่อนเป็นรูปแบบคนข้างบ้านคนรู้จักนะครับหรือว่าเป็นคนในหมู่บ้านนะนี่ก็มีโอกาสนะจะเจอคนคนนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าก็ระวังเหมือนกันนะบางทีเป็นสาวใช้เหมือนกันนะเออถ้าคุณยังโสดเนี่ยก็มีโอกาสนะเจอคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับรับจ้างคนที่เขาเป็นอ่า ทำงานเกี่ยวกับเป็นคนรับใช้เนี่ยเออก็มีโอกาสนะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านอะไรเงี้ยนะก็ลองดูนะปิ๊งปิ๊งสายตาก็ถ้าคุณไม่ซีเรียสถ้าคุณรู้สึกดีเนี่ยก็สามารถเข้าหาได้เหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับลักษณะที่ควรระวังในห่วงช่วงนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นแหวนสองวงนะครับ เหมือนในช่วงนี้คุณต้องระวังคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องระวังทุกคนนะเป็นในรูปแบบที่มาแบบเขาถึงเนื้อถึงตัวนะเขาหาแบบไม่ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะบางทีไม่รู้จักด้วยซ้ำไปเนี่ยพยายามที่จะทำความรู้จักพยายามที่จะมาถามไถ่มาถามชื่อมาขอเบอร์อะไรแบบนี้คือพุ่งพุ่งหาแบบน่ากลัวนะต้องระวังเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะเนี่ยไพ่ขึ้นมาถึงเนื้อถึงตัวเห็นไหมค่อนข้างชัดเจนนะครับเข้าถึงตัวแบบเอ่อมันก็มีโอกาสนะค่อนข้างสูงเลยแหละว่าที่เขาก็ไม่ได้หวังแบบ จะเป็นเนื้อคู่กันในในการแบบเอ่อใช้ชีวิตแต่เขาก็ต้องการอาจจะหวังในเรื่องของเอ่อตัวคุณนะเรื่องบนเตียงอย่างเดียวเนี่ยเออต้องค่อนข้างมีความต้องการทางเพศเยอะเหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยไพ่ขึ้นเท่าหัวงู <laughs> อะไรอะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้นะเอองั้นเลี่ยงๆเอาไว้นะเออไพ่ขึ้นเท่าหัวงูถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเจอผู้ชายแบบเนี้ยก็ยิ่งต้องระวังแต่ที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงแบบเนี้ยก็ยิ่งต้องระวังหนักเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงได้ยากเหมือนกันแล้วก็มันค่อนข้างจะทำให้ตัวคุณน่ะเกิดความวุ่นวายนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็จะไม่ได้ความรักมันก็ได้แต่ความใคร่อย่างเดียวเนาะมันก็ไม่ค่อยดีนักเลี่ยงๆเอาไว้ดีกว่าคุณไปหาความรักที่แท้จริงทำให้ความรักทำให้ความรู้สึกของความสุขความรักคุณให้เกิดขึ้นจะดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ